ลงครับใช่ชนกันแล้วก็ลงวาง
มันลวงเยอะกะเข้ากัน ตั้งโซนแล้วก็ลงไป นัวมัน
เอาแผนของพี่ใบลองดูก่อนก็ได้ครับแต่ตอน
เอาอย่างไหมครับเอาแผนแบบเหมือนเอ็นยาเล่นเลยไหม คือสมมติเราชนใช่ไหมครับพอมีคนสั่งให้ลงอ่ะ ทุกคนจะไม่วิ่งวนนะครับทุกคนจะวิ่ง ไปใส่เขาเลยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเอา
ได้ครับพี่
ระหว่างที่เขาแบบกำลังเปิดลงครับ
กำลัง เข้าใจครับ
ใช่เราวิ่งไปใส่ก่อนแล้วเขาจะไม่มีพื้นที่ข้างหลังเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่เราต้องไม่วิ่งวนอ่ะตอนสั่งให้ลงก็คือทุกคนลงหมด
อืม
ใส่เลย
ต้องฟังคนนำอ่ะจบเลย
นัวอย่านัวอย่านัว
ครับอย่านัววอครับเราลองรับฟังกันเยอะๆครับ
สตออีก story หน้าพี่ใบก็รอขึ้นนะพี่อันนี้มันหาไม่ทันพี่รอลองรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาอันนี้เอาได้
ไอ้บอก
เพราะตู้แนะนำมาไง
อย่าพูดอะไรไร้สาระนะเว้ยแบบไอ้เสือบุกอะไรเงี้ย มึงเงียบเลยนะมึงไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ
ได้ยินไหมเปล่า
เรากองโจรอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดเลยนะแบบไร้สาระ
กูก็อยากพูดอย่างนี้แหละแต่กูไม่กล้า
เสือบุก
ฮิวมังกะซอ บ้า
บุกจะเห็นเล่นดิเฮีย
ไม่ใช่พี่เปาอาตู้นี่ว่า
แล้วไอ้เจ๊กมามึงก็เมินน้องอีกคนดู
ใช่พี่ตอนที่ผมพูดแค่ training แต่ว่า story จริงผมไม่ได้พูดจริงๆจริงๆ
ว่าคนดูชอบ
ตอนนี้ก็ได้
จังหน่อยเว้ย
ไอ้เปา คนดูกูขำมึงเต็มเลยเนี่ย
พี่
คนดูกูขำมึงเต็มเลยเนี่ย
มันชอบพูดว่าอะไรนะ
หิวมังกันซ้อมนี่อย่างเงี้ย
เวลามันเกิดมามันชอบแปลงร่าง
อันนั้นแค่ตอน training ครับ
ultimate เนี่ยพี่ ultimate
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วไอ้เสือไอ้เสือบุก
แข่งจริง story จริงไม่มี
ไอ้เฉินนะอย่าไปหาพูดอะไรนะอย่างนั้นนะไม่เอา
เสือบุกก็มีบ้างนิดนึง
ไม่ผมไม่พูดแล้วพี่
แล้วแบบ
มันดูแบบไร้สาระจริงๆนะ
แล้วก่อนกำลังโจรอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะพูดไหมอันนี้
ไม่ได้พูดแล้วครับพี่ เลิกแล้วเลิกแล้ว
เออจริงๆเนาะ
ใน story ไม่เคยเห็นเสียงฮิวมังกาซอแน่นอน
แล้วมันจะพูดแบบ
เห็นแค่ training พอ
ผูกพลังในตัวคุณไง
เหลือ13 นาทีใครจะฉี่ใครจะขี้ก็รีบๆเด้อ
ไปขึ้นรถรอเลยก็ได้
เล่นกันตรงกลางเยอะ
โอ้แล้วอมยิ้มโป้งทำหน้าฟินๆด้วยนะ
โอ้โห
แบบทำอะไรให้ต้องโดนใบหรืออะไรนะขอร้อง
ถ้ามันไหนที่มันจะถูกกดอ่ะก็
มันตี
เอาไงดีอะคนดู
พยายามเล่นให้มัน fair play
ที่กูโดน TikTok นะ อันนี้สั่งเอาดี
มึง
ทำจริงเหรอครับ
ยึดคำนี้ด้วยอะไรที่เราไม่ชอบเราอย่าไปทำเว้ยแค่นั้นแหละมึงไม่ชอบ
ทำจริงเหรอ
แค่นั้นแหละ
หลุยไปไหนวะหลุยอะ
ให้มันแฟร์ที่สุดอะ
ว่าไป
เขาจะว่ากูบ้าไหมเนี่ย
ไอ้บัสไอ้เฉินบูมหน่อยเฉิน
เฮ้ยไม่เอาพี่ตอน
ไม่เฉินเลยกูเมื่อวานผมเลือดออกคอเอาเลย
ไม่ไอ้บอกไอ้บอกบูม
ไม่เอาแล้ว
ไอ้เสือมาบูมไอ้เสือ
ไอ้เสือบุก
เอาไงอ่ะ
กูพูดจริงจังก็หาเนี่ยว่าหา
หลุยพาพี่พารถเลย
เดี๋ยวข้าวหายเลย
เล่นไปใครอ่ะ
หาเล่นดีๆนะเล่นดีๆเล่นดีๆไอ้เสือ
เล่นไปเราเล่นไป
จบแล้วครับ อย่าไปหาตัดลงนะครับ
ดูมือนะเล่น
เหม็นมากอ่ะ
เอ้ยพี่ตอนเอ้า
ไม่มีพี่เติมน้ำมันแป๊บ เติมน้ำมันแป๊บด้วย ไปเติมน้ำมันแป๊บด้วย
โอเค เอาพี่ไปชนเพื่อนทำไมล่ะ
โทษมันบาด
รถมันแรงใช่ไหมพี่
แป๊บ
หลุยทำอะไรอ่ะหลุย
เฮ้ยพี่
อ้าว
พาเพื่อนไปเอาครับพี่
เธอครับ มีหวานใจยังครับ
เสียงพี่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เสียงพี่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
มันเสียงสุด
อยากเห็น SMD ใส่สูทสีน้ำเงินในตำนานก่อนมึงตายนะตา
ฮะ แล้วมีหวานใจยังครับ
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าหน่อยครับอีก4 เดือน
พี่ผมถามว่ามีผัวยัง
มีหวานใจยังครับเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ มีหวานใจยังครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้โหเธอเจียมจี๊ด
เจ็บจี๊ดอะไร
เราขอเป็นผัวเธอได้เปล่า
โอ้โหพี่เอางี้เลยเหรอ
ใช่เพราะคุยกับพี่โดนทุกราย
อะไรเหรอครับพี่อะไรเหรอ
ทำไม่ดีไม่ร้ายไง
ไม่ดีไม่ร้ายคือพี่จะทำอะไรเนี่ย
โตกันแล้วรู้ๆกันอยู่ไม่ใช่ยิ่งกว่าข้าอีก ฆ่าหนูฆ่าไม่ตายหรอก
มียิ่งกว่าฆ่าหนูด้วยเหรอ
เอาแบบว่าหนูโดนแบบฆ่าแต่หนูไม่ตายอ่ะแต่หนูเจ็บอ่ะ
ที่ผมมีมีดเต็มเลยอ่ะอยากโดนมีดบาด
ใช่ มีดอันนี้มันแทงรวมเหมือน assassin ด้วย
ให้อมมือออมตีนทำไม
พี่น่าจะน่ากลัวนะ
น่ากลัว
assassin ก็มา
มันเป็นเด็กน้อยและเดียงสาเนาะรู้ๆกันอยู่
หนูยังเด็กอยู่ไง
เนี่ยเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยหลุยเจอหลุยเจอ
เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยหนูล็อกรถเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้ล็อก
หนูขยับมานี่
เขาบอกให้ลงเขาบอกให้พี่พี่เอาเลยพี่
เนี่ยอย่างเงี้ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสนามกอล์ฟ
ได้ครับพี่
อันนี้คือจะไปอุโมงค์
แยกเขาอยู่ใส่อ่ะ
อย่างเงี้ย
มันเล่นที่โล่งๆอ่ะอยากแบบ
อันนี้คือ
เพราะเราชอบแพ้ที่โล่งๆอ่ะ
ไม่มันอันนี้เลยดีกว่ามั้ง
เอางี้พี่ถามตรงหนูรู้มือลอยไหม ถ้าหนูไม่รู้มือลอยพี่ก็จะไม่อยากเล่นกับหนูพี่แบบ กลัวหนูแบบไม่โอเคไง แต่ถ้าหนูรู้มือลอยพี่ใส่เต็มบบเลย
เต็มหมกด้วย
หนูรู้มือลอยไหมล่ะถ้าหนูไม่รู้มือลอยพี่ก็แบบไม่กล้าเล่นนะไม่เต็มร้อยแต่ถ้าหนูแบบ บอกว่าเต็มร้อยพี่เต็มบบเลยอ่ะ ได้ไหม
หนูรู้มือร้อยไง
รู้มือลอย
ว้าย
พี่เย็ดได้ไหม
เฮ้ย
เอ้า
อะไรนะ
ยอ พี่เลิฟได้ไหมพี่เยอะพี่เยอะ
ต่อเลย
อายุเท่าไหร่นะครับ อายุเท่าไหร่นะ
น่าจะหูฝาดค่ะเมื่อกี้
อันแล้วหนูอายุเท่าไหร่เนี่ยพี่ถาม
หนู19ค่ะ
สองเลยเหรอน้อง ทั้งสองเลยเหรอ
ทั้งสอง
พอมีลูกยังอ่ะพี่ พลาดมาที
19เองนะ
ก็พลาดมาทีท่องเลยนะพี่บอกก่อน ดู เอา แต่น้องไปคุยได้กับพี่แล้วน้องไปคุยกับคนอื่นพี่ก็รู้สึกแย่วะ
แล้วพี่คุยมากี่คนแล้วเนี่ย
อ๋อหนูไม่ใช่คนแรกหรอกครับวางขายไปทั่ว
พี่ตอนเพื่อนเจออะไรพี่ตอนเอ้ย
เวลามันไม่เริ่มทีแบ็ค
มาขอกำลังใจหนูลงมาก่อนมาพี่ขอกำลังใจหนูก่อน หันมาหนูหันมาอุ้ยอย่าแทง
เฮ้ย
ไม่ใช่
หนูหันมาหาพี่กันเร็วเลย ขอกำลังใจหน่อย
เฮ้ย
โอ้โหพี่
5 นาทีพอพี่กลัวให้5 นาทีพอ
ไปแล้วนะคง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 นะ
ได้กำลังใจแล้ว
อะไรไม่พี่ตอนคุยธุระอยู่เมื่อกี้
เอ้ยอย่าพูดไปเรื่อยดิกูทำธุระอยู่
เปิดขี่ครับผมไปขี่ก่อนท่าน
อ้าวเขาไม่เขาให้ขี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอแลน
เงียวครับ
อ๋อ
เกียงแป๊บ
เมื่อกี้ไอ้แก่ลงฟ้องพี่ไอ้แก่ลงฟ้องพี่ตอน
เหมือนอยากโดนอ่ะ
ใครพี่ใคร
ผู้หญิงคนนั้นอุ้ยกูลืมขอเบอร์ว่ะไอ้ที่เขาเต็มบบร้อยด้วย
เอางี้พี่งั้นเดี๋ยวผมทวิตถามให้พี่
เออขอดิ
ได้
มีด49เขาคงจะเสียวให้อา
เขาอยากโดนนะพี่ตอนอ่ะเขาเล่นทุกอย่างเลยนะ
ว่าพี่เป่ามาด้วยไหมนั่งสี่ไปเลยไหมแต่นั่งสี่มันเอียงนะเอียงซ้ายเอียงขวานะคันเนี้ย
ใช่เหรอพี่
เออมึงหรือว่ามึงจะเอารถพี่เป่าไปไหมล่ะคันนึงอ่ะ เออแต่ว่าลองให้พี่ชายใหญ่กูลองลากดีกว่าลากแบบชิวๆแบบไม่คิดอะไรเนาะ ว่าเอาถ้าแกลากได้แกติดใจนะมีกำลังใจในการลากด้วย
แกดีใจด้วยแหละผมว่านะ
ได้ขอโทษครับ หนึ่งซ่อมแบบรถโดน
ไม่แล้วพี่บอกพี่เติมมันพี่เติมไปอย่างไหนพี่ตอนเลย
พี่เติมมาแล้ว
เมื่อกี้
พี่เปาถ้าพี่เปาแกลากเออได้นะโอ้โหบอกเลย
ไม่ น่าจะเติมเต็มนะ
แกอยากจะลากแกติดใจอ่ะกูบอกเลยแกต้องซื้อรถแน่นอนอ่ะรถประมูลอ่ะ มันสอนแกได้หลายๆอย่างเลยถ้าแกเก่งครบเครื่องอ่ะ
ไม่พี่ตู้ยังไม่เปลี่ยนแท็กนะพี่ตัว
เหนื่อย
นั่นแหละพี่ดูแท็กวอดี NTR น่ะ
ใคร NTR อาตู้คอนเนล
เปลี่ยนแท็ก เมืองมา
พี่ขอเช็ดรถมา
มันจะได้ดวงขังหน่อยไงพี่ตอนถ้าเราไม่ถ้าเปลี่ยนแท็ก
ผวาเลยขึ้นชื่อ NTR แล้ว
ไม่พี่ตอน
เฮ้ยแต่ไม่ชื่อไม่ขึ้นอยู่แล้วชื่อไม่ขึ้นอยู่แล้ว
พี่ตอนผมมีพี่ตอนผมมี
ชื่อมันจะขึ้นตอนเออนะชื่อนั้น
บัตร7 4,000น่ะเหรอ เช็ดรถอ่ะ
ไม่ที่เช็ดรถเรียกอะไรพี่
เราต้องใช้
575 575ไม่เอาแบบ500 500ติดนะ
เนี่ย
โอเคโอ้ยต้องเช็ดตลอดเลย ขอกำลังใจหน่อยครับ คนสวย
มีปืนอยู่ใช่ไหมมึงเอาปืนมาปะเนี่ย
พี่ ปลายฝนพี่ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
กลัวมากูพกตลอด ปืนไม่มีบวกอ่ะ
เออมึงก็ยิงใกล้ๆมัน
ไม่ต้องยิงมันเสียบมันโอ้แบ็คเอ้ย
ไม่พี่ผมพูดไปเล่นผมเอาเก็บแล้วพี่ไอ้ที่แบบประกันทีละ1.2 ล้านเอาปัญญาไหนไปจ่ายพี่
เฮ้ยฮัลโหลครับเธอ เธอ เธอครับ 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 เฮ้ย
พี่
อ้าว
ครับพี่
กลับ
แต่งตัวเซ็กซี่อย่างนี้มาอยู่คนเดียวเปรี้ยวๆหนูไม่กลัวเหรอ
กลัวครับ
พี่ไปครับพี่
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมหันมาก่อนครับเอ้ยขอกำลังใจ
ไม่นึงหลับตาเพื่อนหลับตา
ขอกำลังใจหน่อยครับ
เอ้ยเพิ่งครับหันไปทางนู้นครับ
ไม่ใช่กดอีกดอีครับ หันมาหาผมแล้วกดอีขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เสียงน่ารักจังกดอีครับกดอี
พี่ถูไว้นะครับพี่ชายพี่ถูไว้นะ
ชื่อตอนนะครับ
อย่าลืมของ
1150นะ
ตาเบเล่แดงครับครับทมันยังไงจิตเข้าไปไตขึ้นรา
พิซซ่าไหมครับ
สั่งได้ตลอดนะ พี่ว่างพร้อมทำอ่ะ
สตอรี่ตาก็ตึงนะปู่หลานอะตรงหว่างขาอะตึงเลย
โอ้
กูว่าแล้วพี่ตอนต้องซื้อนานกูไปตามหมดเลยแหละไอ้ยี่จะเล่นรีอยู่แล้วพี่
ขึ้นมา
เอาพี่ก็ขับสิ
เอ้ยลงก่อนดีพวกมึงอ่ะ
อะไรพี่ยังไม่นั่งคนขับเลยพี่ตอน
กูเช็ดรถก่อน
ไม่ต้องลงก็ได้พี่มันก็ถ่านไม่ใช่หรอ
โอ้ตั้ง4 นาทีน้องไปถึงอยู่แล้วกว่าจะได้ตีจะได้อะไรพี่เช็ด
ผมให้เวลาแต่ผมนั่งฟังบนรถให้พี่อะไปพี่เอาเลย
เติมมันก่อนเติมมันก่อนจะไม่ต้องเติมจะได้ร่างยาว
มา
โอเค
ไปออกมา
เอ้าเจอกันอีกแล้วคนสวยเจอกันอีกแล้วเหรอครับฟิวขึ้นมาเจอนะครับฟิว
คนมืออยู่ใช่ไหม
คนมือสองคน
ไอเลนนะมือปะ
ไอแลนไปเข้าห้องน้ำแลนไปเข้าห้องน้ำ
ทำหรือเปล่าทำห้องน้ำหรือเปล่า
ไอ้ซัมเข้าไอ้แรงเข้านานนะขี้แตก
เอานั่นที่อย่างมาแล้ว
เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยมันโพสต์ทวิตเนี่ย
ได้ครับ
จะตรงโพดนมโพดน้ำผึ้งไง
โพสต์ทวิตแซด
ข้างหลังมันหลุดบ่อยจังวะเห็นปะ
เห็นพี่
ผมเห็นเป็น
อยู่โพดน้ำผึ้งครับ
ไม่พี่ไอ้เหี้ยอะไร
มึงลองดูกูชนนะเดี๋ยวกูชนก่อนดูดิมันจะรถเยอะไหม
ยา
อะไรแบ็คกูอยากดู
ไม่แล้วเพื่อนเราไปไหนนะพี่ชายเอ้ย
ถามดิ
ฮัลโหลครับอยู่ไหนพี่ต๊อดเพิ่งมาพี่
อะไรโอ้ยเฮียแบ็คพูดหาพ่อมัน
โอ้โห
เอ้ยกูเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
โอ้ยเฮีย
โฮมโปรพี่ตาโฮมโปร
ไอ้พูดอย่างนั้นดิน้อง พี่เสียหายรอบหน้ากูไม่อยู่กับมึงนะ
ไอ้เรานี่แต่ผมเป็นผมเองก็ได้ให้ผมโดนผมรับให้ผมโดนไม่ก็ถ้าเป็นพี่อ่ะถ้าเป็นพี่เขาจะไม่ด่าเว้ยถ้าเป็นคนอื่นจะโดนด่าพี่ต๊อด